มาอีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมนะครับมาส่องความน่ารักนะครับของลูกสาวคุณลิเดียอย่างน้องเดมี่นะครับต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งสวยจริงๆคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาปากจมูกคุณผู้ชมหน้าเป๊ะเหมือนตุ๊กตาเลยทีเดียวนะครับกอบโกยยอดไลค์ไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกสาวสุดแสนน่ารักนะครับอย่างน้องเดมี่นะครับลูกของคุณแม่ลิเดียนะครับแล้วก็คุณพ่อแมทธิวนะครับล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเราจะเห็นโมเมนต์นะครับของครอบครัวนี้เนี่ยโพสต์รูปลูกสาวเนี่ยผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่บ่อยครั้งนะครับล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าน้องเดมี่เนี่ยยิ่งโตยิ่งน่ารักคุณผู้ชมว่าจะเป็นคิ้วตาปากจมูกเนี่ยโอ้โหเหมือนตุ๊กตาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กิจกรรมที่เขาเนี่ยจัดให้ลูกๆเนี่ยได้มี
อืม
activity กันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวแล้วก็มีความน่ารักให้เหล่าบรรดา FC นะครับเข้าไปชมผ่านทาง Instagram คุณผู้ชมเข้าไปโอ้โหกดลงกดไลค์นะคอมเมนต์กันอย่างรัวๆเลยทีเดียวนะครับล่าสุดเนี่ยพอหลายๆคนเนี่ยเห็นรูปของน้องเดมี่ปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์แป๋วแหววน่ารักขนาดเจ้าแป๋วแหววแก้มแดงแก้มแดงๆของหนูแป๋วนั้นน่ารักมากเจ้าหนูแก้มอ่ะอันนี้ก็น่ารักนะยิ่งโตยิ่งน่ารัก
อืม อื ม ดูดิ เนี่ยตาคือตาโตกลมมาก
ชื่อเหมือนนี้เลยอ่ะชื่อเหมือนนางงามจักรวาลเลยอ่ะ
เออ เดมี่เหรอ
เดมี่เนาะอ่ะโตขึ้นคุณผู้ชม
เออนะ นี่ไงใส่มงแล้วไงใส่มงรอแล้วไง
สวยแน่นอน ใส่มงรอแน่นอนฉายแววตั้งแต่เด็กเลยนะ
โอ้แล้วดู คิ้วเอยอะไรเอยยายมันชัดไปหมดเนาะ
น่ารัก มันอยู่เหมือนตุ๊กตานะเธอเหมือนตุ๊กตาบายอ่ะเธอนึกออกไหมตุ๊กตาบายสมัยก่อนอ่ะแบบ
อืม เออตุ๊กตาฝรั่งเออเออ ตาโตโต
ตาโต คิ้วแบบ โค้งๆสวยๆปากเป็นกระจับแล้วก็
อืม ตาเขา
มีเลือดฝาดเบาๆตรงแก้มอ่ะแล้วเด็ก
แก้มอ่องต่องนะ
มันแบบ อยู่ในวัยที่กำลังน่ารักอ่ะ
เออเออ
นะอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักคุณผู้ชมอ่ะใครอยากจะไปส่องนะครับก็ไปส่องความน่ารักของน้องเดมี่ได้ผ่านทาง Instagram ของคุณลิเดียหรือไม่ก็
โอ้ยดูสิ
Instagram ของคุณพ่อแมทธิวก็ได้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพความน่ารักของครอบครัวนี้ต้องบอกว่าครอบครัวนี้เนี่ยมีแต่เสียงหัวเราะนะเธอเพราะว่าคุณพ่อเขาเนี่ยจะมีแบบว่ากิจกรรมแบบ
อืม
activity แบบแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลาฉันก็ชอบเข้าไปดูนะแมทธิวอ่ะ
อืมอืมมา ชอบ ดูกิจกรรม
ใช่ดูกิจกรรมด้วยดูคุณพ่อเขามีกิจกรรมอะไร
เออ
นะก็ไปส่องกันได้นะครับ
นะน่ารักอ่ะลูกลูกรออีกคนนึงใช่ไหม อยู่ในท้อง
โอ้เดี๋ยวนี้ดาราเขามีลูกต้อง3 คนนะเธอ
เนาะก็ไม่เป็นไรเขามีแรงเลี้ยงอะ
เนี่ยคุณบีมกวีไงตอนนี้ภรรยาก็ท้องลูกแฝดใช่ไหมโอ
เออ แฝดอีกสองเป็นชายหญิงตอนนี้เนี่ยนะคะก็ไม่รู้โควิดหรืออะไรอะไรนะแต่ว่าไอเดียก็ดีเป็นช่วงที่กำลังมาเพราะเศรษฐกิจเริ่มกลับมาแล้ว
้ เนาะ ใช่
เออเขาก็มีลูกมีเต้ากันเราก็ดูความน่ารักเป็น
ครับ
FC หลานๆกันไป นะคะ